สวัสดีค่ะ เดซี่นะคะ อยากเป็นพยานถวายเกียรติกับพระเจ้าในเรื่องความสัมพันธ์ของครอบครัวที่พระเจ้าคืนให้ค่ะ ก็ปีที่แล้ว ข้าพเจ้าได้กลับมาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ เดิมก็ไม่ได้พบกับคุณแม่เป็นเวลาหลายปีค่ะ เราก็ มีความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบ ค่อนข้างจะ อาจจะบอกรักกันแต่ว่ามันก็เหมือนแบบไม่ได้สุดไม่ได้เต็มที่ประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ค่อยสนิทกัน แต่พอเรากลับมาอยู่ที่นี่ ไฟของพระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของเราที่เรามี นิสัยมี มันเป็นเหมือนความรักที่แปลกประหลาดอะค่ะ เรารู้สึกว่าเรารักคุณแม่ได้มากขึ้น เราอภัยให้กับคุณแม่ได้มากขึ้น แล้วก็เรารู้สึกคิดถึงคุณแม่ แล้วก็อยากจะคุยกับแม่ดีๆขึ้น ซึ่งคุณแม่ก็น่ารักมากค่ะ หนูเชื่อพระเจ้ามา หลายปี แต่ว่ามันเป็นปีที่พิเศษมากก็คือคุณแม่ได้เอ่ยปากขอบคุณพระเจ้า ค่ะ แล้วก็พระเจ้าก็ให้ของขวัญอีกก็คือในปีนี้ จริงๆหลังจากกลับมาจากค่าย ที่เชียงใหม่ของงานอาจารย์หมอค่ะ เรารู้สึกคิดถึงคุณพ่อแบบแปลกๆ แล้วก็ไม่ได้บอกใคร คือเคยคิดจะตามหาคุณพ่อแต่ว่าเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง แล้วก็เราก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปค่ะ แต่ว่าพระวิญญาณก็เร้าใจ ข้างใน แล้วก็เร้าใจพี่คาร่าว่าโอเคเรามาตามหาพ่อกันไหม แล้วก็มันก็อัศจรรย์มาก คือ หนูก็ตัดสินใจว่าโอเคเราจะตามหาคุณพ่อ ขอพระเจ้าแบบช่วยเรา ขอไฟของพระเจ้าช่วยเรา มันก็อัศจรรย์มากเลยค่ะ <laughs> ที่หนูเจอคุณพ่ออธิษฐาน ช่วงต้นกุมภาค่ะ ก็เจอกันช่วงปลายกุมภาเลย คือเจอกันอย่างอัศจรรย์มากๆ คือ อยากยกความดีให้กับไฟของพระเจ้านะคะ ที่พระเจ้านำพา เรื่องง่ายๆก็ สำหรับหนุนใจคนโสดนะคะ หนูก็บอกพ่อว่าหนูจะแต่งงาน คุณพ่อก็เลยโอ้ <laughs> ก็เลยแบบว่าเปิดใจได้มากขึ้นค่ะ ก็เราก็เลยได้มีโอกาสคุยกัน ขอบคุณพระเจ้าที่ คือจริงๆ หนูไม่ได้กล้าหาญมากพอที่จะตามหาคุณพ่อ เรามีวิญญาณความกลัวแล้วก็ rejection spirit แต่ว่าขอบคุณไฟของพระเจ้าที่พระเจ้าทำให้เรามีชัยในสิ่งนี้ ทำให้เรากล้าหาญที่เราจะขอกับพระเจ้า ที่เราอยากได้รับการปลดปล่อย ค่ะ แล้วพระเจ้าก็รื้อฟื้นความสัมพันธ์ของครอบครัวกลับขึ้นมา ทำให้ หนูได้เจอกับพ่ออีก แล้วก็ ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณไฟของพระเจ้าที่หนูกำลังจะมีครอบครัวเป็นของตัวเอง แล้วก็มีชีวิตที่ดี แล้วก็ <laughs> แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักแล้วก็ดีหนูเชื่อว่าพ่อกับแม่เป็นของขวัญจากฟ้าที่พระเจ้าเลือกให้เป็นพ่อกับแม่หนูซึ่งวันนี้ท่านทั้งสองก็กำลังดูไลฟ์อยู่ขอบคุณพระเจ้าที่ขอบคุณคริสตจักรแห่งนี้ขอบคุณอาจารย์ที่สอนให้เรากตัญญูขอบคุณพี่น้องที่สำแดงความรักหนูขอบคุณทุกๆคนที่นี่ที่ทำให้พระวจนะทุกข้อทุกตอนมันเหมือนเป็น มันมีชีวิตแล้วก็แตะต้องได้ ขอบคุณที่ ทุกคนช่วยเป็นพยานข่าวประเสริฐของพระเยซูด้วยหัวใจรักจริงๆเรื่องงานมั่นของหนูก็ขอบคุณคุณยายขอบคุณพี่คาร่าที่เป็นพยานรับคุณพ่อคุณแม่ต้อนรับพระเยซูนะคะซึ่งตอนนี้พ่อกับแม่ก็เปิดใจต้อนรับเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องในคริสตจักรทุกๆคนหนู ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะคะให้ ปีนี้เป็นปี ที่พระเจ้าประกาศความโปรดปรานให้กับทุกคนแล้วก็ปลดปล่อยทุกคนให้มีชัยชนะในเรื่องความสัมพันธ์ ให้เป็นปีแห่งความโปรดปรานแล้วก็เกิดผลในรอบด้านค่ะขอบคุณมากๆจากใจนะคะถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดค่ะ